ชลน่านนะเอาเรื่องนี้ก่อนชลน่านบอกว่าการเปิดสถานบันเทิงตีสี่กับมิติสุขภาพมันไปคู่กันได้
คุณหมอเหรอฮะ
เฮ้ยกด
คุณหมอ
ดูประหลัดหมอฉัน
ต้องเสียงสูงเลยนะ ต้องเสียงสูง
น่ะประหลัดหมอฉันหน้าไม่ดี
คุณหมอ คุณหมอบอกว่าเปิดถึงตี4กับสุขภาพไปด้วยกันได้
ข้างๆนี่ที่ปรึกษาคือเมียแกถูกไหม
เออใช่ป่ะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
แกบอกว่ามันไปด้วยกันได้
ครับ
นะมันเป็นโซนนิ่งพื้นที่โซนนิ่งเนี่ยจะเปิดตีสี่ต้องมีมาตรการรองรับ หมายความว่าจะสามารถคือโซนนิ่งถึงตีสี่ก็ต้องขายแอลกอฮอล์ได้การคุ้มครองผู้บริโภคแอลกอฮอล์ไม่ให้รับอันตรายก็ต้องมีอุบัติเหตุบนท้องถนนก็ต้องมี ถ้าขยายถึงตีสี่จะต้องมีมาตรการอะไรก็คือต้องตรวจวัดนักดื่มทุกคนต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนกลับบ้าน แกถ้าถึงตีสี่ก็ตรวจวัดยังไงนะอันนั้นไม่คนเมื่อกี้อันนี้นี่ข้างหลังนี่คือเมีย
นี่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 อ๋อนี่นี่นี่
ข้างหลังคือเมีย
ที่ใส่เสื้อขาวนี่ใช่ไหมครับ
เสื้อขาวเนี่ยเสื้อขาวเนี่ย
นะครับอ๋อในภรรยาที่เป็น
เสื้อขาว
มาเป็นเลขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ภรรยา
ครับ
เป็นหมอด้วยนะ
ครับก็รวย551ล้านนะกระเป๋าหรู70ใบ
กระเป๋ารู้70ใบเลยเหรอ
เนี่ย อ่านข่าวเร็วๆเลยนะ
โน
นะ
กระเป๋า70ใบเลยเหรอ
ครับนวลสกุล คุณนวลสกุลบำรุงพงศ์นะฮะ
เป็นหมอไหมเป็นหมอ
เป็นหมอสี่เป็นหมอสี่
มีกระเป๋า70ใบเลยเหรอ
ครับ แพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงศ์
โอ้โห
เป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอ่าครับ
จะมีใครเป็นที่ปรึกษาหมอชลน่านได้ดีเท่ากับเมียชลน่าน
อืม
ไม่มีไม่เราไม่เคยไว้ใจใครเราต้องไว้ใจเมียเรา
ใช่เพราะเป็นหมอเหมือนกันด้วย
แล้วเป็นหมอเหมือนกันเป็นเมียเป็นหมอเป็นทั้งเมียเป็นทั้งหมอเป็นทั้งแม่
อืม
แม่ของลูกนะไม่ใช่แม่ชลน่านเป็นทั้งเมียเป็นทั้งหมอเป็นทั้งแม่
อืม
ชลน่านหันไปเจอเมียไม่นั่นหันไปเจอประหลัดหมอ
ครับ
ไม่มีความมั่นใจเจอท่านประหลัดหมอไม่มีความมั่นใจนี่คนนี้เก่งที่สุดนะประหลัดโอภาสเนี่ย
อืมครับ
โควิดนี่แกไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยนะเก่งมากเลยรู้ป่ะโหคนนี้ไบรท์มากอ่ะมาดูแกบอกงี้
อืมครับ
ควรจะต้องมีมาตรการนี้นักดื่มทุกคนก่อนกลับบ้านต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์แกเปิดถึงตีสี่ตรวจยังไงก็เกิน แล้วตรวจทำไมถ้าเขาไม่ได้ขับรถไม่ต้องตรวจ
ผมไม่ได้ขับรถอะ
ไม่ต้องเลย ทางร้านต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์ห้ามเกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เปิดถึงตีสี่ยังไงก็เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ขับรถไม่เป็นไร
เออแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะไม่ต้องตีสี่มันก็เกินอยู่แล้วนะถ้าคนดื่มอ่ะ
เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังนะ
ใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้ ฉันคนรถที่สถานีข่าวจะมีคนรถใช่ไหม
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยต้นตันเขาไม่อยู่กับบ้านใช่ป่ะฉันก็ใช้คนรถที่สถานีข่าวเนี่ยวิ่งรับส่ง
อืม
อันตัวฉันเนี้ยก็มีความแก่นแก้วแสนซนคือเขาก็แบบเห็นรถข่าวมันนั่นเป็นรถโตโยต้ามอมอ่ะใช่ไหม
ครับ
มันก็มาประมาณสักตีหนึ่งอ่ะด่านก็ต้องเรียกเลยเฮ้ย มันไม่ได้ติดคำว่าข่าวใดๆเลยฉันเลือกคันที่ไม่มีคำว่าข่าวใดๆเลยนะ ก็เรียก คนรถกดประตูเว้ยกดประตูปื๊บตำรวจว่าไงบ้าง เนี่ยลงมาเลย
ทำไมออกอาการเหรอ
กินแอลกอฮอล์
ฮะ อะไรฟังไม่รู้เรื่องอีกที
ตำรวจเรียก
ทำไม เปิดกระจกมาปั๊บกลิ่นเหล้าหึงเลย
ตำรวจ ตำรวจเรียกคนรถลงไป
ไม่ต้องพิสูจน์อะไรบ้าง
ทีนี้ไอ้คนรถข่าวเนี่ยมันจะมอมแมม
อืม
มันก็ไปข่าวนู่นข่าวนั้นทีนี้มาผมอะไรวะมันมอมแมมแบบเนื้อตัวมอมแมมแล้วฉันก็บอกว่าให้ใส่เสื้อทับอ่ะอย่าใส่เสื้อขาวอ่ะนึกออกไหม
อ่า ครับ ครับ อ่า
กดกระจกรถมาตำรวจบอกไอ้ นี่ไม่ต้องเครื่องวัดเลยมึงลงมาเลยลงมาเลยคุณไปวัดไอ้นี่ก็
อ่า
อะไรครับคือมันมาจากชั้นซึ่งนั่งข้างหลังอ่ะ
อ๋อคนขับมันไม่ได้ดื่มแต่ตัวมันมอมแมมนิดหน่อยพอกดกระจกปั๊บกลิ่นมันมาจากข้างหลัง
ฉันเอง
แล้วก็อ๋อแต่ไม่ได้ขับไม่ได้ขับไม่ได้ขับ
ฉันไม่ได้กลับ
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ไปเป่าเขาให้ไปเป่ามันก็ไปเป่า
เหรอ อ่าเอาเปล่า เป็นไงไม่มีอะไรอ๋อไม่มีอะไรเออตำรวจงงไหม
มันก็ไม่มีอะไรไงแล้วมันก็ดึง ตำรวจเอ๊ะ
ฮะ
แล้วมัน
เมื่อกี้กลิ่นมาจากไหนอ่ะ
เก่ง แล้วก็ไปเอาผิดอีกอันนึงหรือว่ามีเหล้าหกในรถเขาห้ามไง
เออ อ่า
เขาห้ามพกเหล้าในรถ
อ่า ครับอ่าฮะ
ไม่มีอะไรหกทั้งสิ้นไม่มี
ไม่มีมาจากเจนี่เลย <laughs> มาจากเจข้างหลังนี่แหละ
โอ้ยน้ำตาไหล
อืม
แล้วนั่งหัวเราะกันสองคนนายบ่าวยันถึงบ้าน
<laughs>
บอกเจ๊กินคนเดียวผมโดนจับอ่ะ
อ่า
แล้วมันก็ไปเล่าให้ฟังบอกเจ๊กินคนเดียวนะเราโดนจับเราซึ่งแบบบริสุทธิ์ยุติธรรมมาก
นะ อืม อ๋อ
ชี้จะเป่งเลยแล้วมีอีกทีหนึ่งไอ้เพื่อนฉันก็มาหาฉันที่คอนโดฉันก็ต้องเดินออกไปซื้อ
ครับ
เก๊กฮวยมีฟอง
อ่า
บริการเพื่อนใช่ไหมพวก
ครับ ก่อนเที่ยงคืนใช่ไหมที่ไปซื้ออ่า
ตอนเย็นเลยตอนเย็นเลยแหละแล้วเขาก็ตั้งโต๊ะที่หน้าสอนอทองหล่อเว้ยคือเหมือนตอนแบบมันดึกๆแล้วแหละตั้งโต๊ะที่หน้าสอนอทองหล่อแล้วเขาก็เรียกไอ้คนที่แบบว่า
ตอนเย็นเลยโอ้ อ่า
เหมือนกับว่า คือเหมือนมันดึกๆแล้วแหละฉันไปซื้อเติมให้เพื่อนเนี่ยซื้อเติมเขาก็ตั้งด่านกันตรงนั้นน่ะ
อ่าครับอืม อ่า
แล้วเสร็จแล้วฉันเดินผ่านมาเขาก็บอกว่าฉันก็ถือขวดก้องแก๊งก้องแก๊งมาเลยนะเขาก็บอกว่าพวกที่เนี่ยให้มาวัดปริมาณแอลกอฮอล์
อ่า ครับ
เขาบอกให้ทุกคนมาเข้าแถวตรงที่โต๊ะนี้
อืม
ฉันก็ไปยืนเข้าแถวด้วยเว้ยฉันก็ไม่รู้ ฉันเดินผ่านหน้าสอนอทองหล่อไงเขาบอกให้ฉันก็ไปยืนเข้าแถวด้วยฉันก็ไม่รู้ไงเขาเรียกเข้าแถวฉันก็เข้าแถวพอถึงคิวฉันก็บอกให้เป่าฉันบอกฉันไม่เป่านี่ไงคนที่ไม่เป่าเนี่ยกฎหมายจะต้องดำเนินการฉันบอกฉันไม่เป่าฉันเป่านี่ไงที่ไม่ดื่มเลยฉันเพิ่งซื้อมา
แล้วพี่ไปเข้าแถวทำไม เออ
แล้วมาเข้าแถวทำไม เขาไม่เข้าแถวเป่าแล้วจะเจอสองเรื่องขำมากเลยกับตำรวจเนี่ยงง จะน้ำตาจะไหลคือฉันคนเดียวอ่ะได้เข้าใจความเข้าใจไหมคือพอเปิดประตูรถเนี่ยกลิ่นเหล้ามันแบบ
อบอวนอบอวน
กลิ่นอ่ะ กลิ่นแอลกอฮอล์อ่ะ กลิ่นแอลกอฮอล์ที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์โรงพยาบาลอ่ะขนาดนั้นเลยอ่ะ
ครับอ่าอ่าอ่า
เอาละชลน่านก็เลยบอกว่าเนี่ย ให้นักดื่มทุกคนเนี่ยเราจะต้องมีกฎออกมาแล้วชลน่านก็บอกว่าการเปิดตีสี่กับการดูแลมิติสุขภาพไปด้วยกันได้ไม่ได้ชลน่านดื่มถึงตีสี่เนี่ยมันไม่ได้อ่ะสุขภาพไม่ได้อ่ะ
ครับ
พูดตรงๆ